ฟังนะ เอา iPad เครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่เสียแค่ค่าแบตแต่ว่าได้เครื่องใหม่เลย
นะ
ทุกคนฟังไม่ผิดลองดู
เลย
iPad ตัวเองดีๆ แล้วเช็คค่ะว่าทำได้แบบ Eyes หรือเปล่า
สำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะล้างเครื่องใช่ไหมตรงนี้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมเรียก
เรื่องของเรื่องคือ iPad Eyes อะแบตเสื่อมใช้ไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแบตก็หมดแล้วก็รู้สึกว่า
แล้ว
iPad ตัวเองอะแบตบวมคือมันหนักกว่าปกติ
ตอนนี้ล้างเครื่องมาหรือยังเอ่ย
คือยังไม่ได้ล้างแต่ว่าแบบข้อมูลลบได้เลย
ก็คือจองเวลากับ Apple แล้วก็สำรองข้อมูลให้พร้อม ค่าเสียหายทั้งหมดของ Eyes คือแค่นี้เลยทุกคนจังหวะนั้นพี่เขาก็จะให้
จัง
iPad อันใหม่ที่เป็นรุ่นเดิมสเปคเดิมความจุเท่าเดิมมาแลกกับอันเก่า
ความ
แต่ว่าเป็นเครื่องใหม่เลยนะ
พี่เขานะ
จะแกะจากศูนย์ให้ดูให้เห็นเลยแล้วพี่เขาก็จะเก็บ
แล้ว
iPad เครื่องเก่าของ Eyes ก่อนหน้านี้ก็จะตรวจเช็คว่าแบตเสื่อมจริงหรือเปล่า
ไป
อันนี้ถ้าหน้าจอแตกมาหรือว่าทำ iPad เป็นรอยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นั้นก็ใส่เคสติดฟิล์มนะคะทุกคน iPad Eyes ถูกตรวจเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คือ
ดังนะ ไอ
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าแปดสิบ
เซน
คือแบตเสื่อมเอาง่ายๆ คือเสื่อมมานานแล้วแหละแต่ไม่เคยรู้ไงว่าเปลี่ยนแล้วจะได้เครื่องใหม่เลยพี่เขาก็จะยื่นเครื่องใหม่มาให้ไอค่ะ
แต่ค่ะ แล้ว
ให้ไอตรวจเช็คสภาพว่ามันดีหรือเปล่า
หนูขอแกะฟิล์มมาแปะอันนี้
แล้วตอนนั้นชะงักไปเล็กน้อยเพราะว่าคิดอยู่ว่าเอ้า แล้ววันต่อไปจะใช้ iPad ยังไง ถ้า iPad อันใหม่ยังไม่ได้ติดฟิล์มก็เลยขอพี่เขาดึงจากอันเก่ามารีบแปะกับอันใหม่
ไอ ก็ไอ
เป็นนักติดฟิล์มอะเนาะติดที่ไหนก็ได้ไม่มีอุปกรณ์ก็ติดได้เหมือนกันเปลี่ยนเสร็จก็ไปไถ
เปลี่ยน
สิบเจ็ด Pro Max ดูน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
แต่รอสิบแปด Pro Max ดีกว่า